สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูทอกนะครับ จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ช่องเรามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ภูทอกนะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬครับเพื่อนๆครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนเพื่อนดูบรรยากาศโดยรอบนะครับอ่าขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้เดินขึ้นมานะครับ ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ อ่าพอขึ้นมาด้านบนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะแพลนกล้องเพื่อนๆดูเนี่ยครับ ก็จะ ด้านบนก็จะอากาศเย็นสบายนะครับ มีลมพัดมาเย็นสบายนะครับ เพื่อนๆครับ ที่เห็นตรงโน้นนะครับเพื่อนๆครับ เจดี เจดีวัดแล้วก็ ปากทางขึ้นขึ้นวัดภูทอกที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆผ่านอ่า อ่าโขดหินขึ้นมาตรงบันไดเนี่ยครับเพื่อนๆที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ครับเดินขึ้นมานะครับ ช่องนี้นะครับ นะครับนี่คือคือบรรยากาศโดยรอบนะครับ บนวัดภูทอกนะครับ เราเดินอยู่บริเวณสะพานไม้นะครับ ที่วัดภูทอกนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็จะ เชิงหน้าผานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศสะพานไม้ที่อยู่บนหน้าผาของวัดภูทอกนะครับ บรรยากาศด้านบนนี่ต้องยอมรับว่าสวยงามขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเลยครับ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมานี่เหนื่อยมาก ต้องนั่งพัก เป็นระยะระยะครับเพื่อนๆครับ แต่พอเดินขึ้นมาถึงด้านบนก็ บรรยากาศนี่เปลี่ยนไปเลยครับเพื่อนๆครับดูครับ ความเหนื่อยนี่หายหมดเลยฮะขึ้นมาข้างบนจะสวยมากเพื่อนๆดูครับ ชั้นบน นี่เรายังขึ้นไปไม่ถึงนะครับ ชั้นบนสูงสุดครับ ตรงโน้นนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เราเดินขึ้นมาทางขึ้นมาเมื่อกี้ครับเพื่อนๆครับ สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
คร
เหนื่อัย
บโอ้ยน้องเก่งจังเลยเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย
ห้าวมากเลยค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมาก โอเค เจอนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อน อ่าชวนคุยเนี่ยฮะบรรยากาศโดยรอบของวัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งอ่าว่ากันว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวบึงกาฬก็ ไม่ควรพลาดโอกาสที่จะมาเยือนวัดภูทอกภูทอกแห่งนี้นะครับ ซึ่งอ่าเป็นวัดที่สวยงามนะครับมีไฮไลท์ก็คือเนี่ยฮะสะพานไม้ ที่อยู่หน้าผาเนี่ยฮะ เนี่ยสะพานไม้ที่สร้าง เลียบหน้าผาครับ ว่ากันว่าใช้แรงงานคนทั้งหมดในการก่อสร้างนะครับ สะพานไม้บริเวณนี้นะครับ ก็ กว่าจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลาประมาณห้าปีได้นะครับ ซึ่งใช้เป็นแรงงานของคนทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ วัดภูทอกครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศ คร่าวๆของวัดภูทอกนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมมี โอกาสได้มาเที่ยวที่บึงกาฬนะครับก็ก็ไม่พลาดที่จะเก็บ ภาพเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ข้างบนลมดีครับเพื่อนๆครับอากาศดีมากเย็นสบายนะครับ จากที่เราเดินมาเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยจะเหนื่อยมากพอขึ้นมาด้านบนนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ อากาศดีมากครับวันนี้ นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดู บรรยากาศโดยรอบของวัดภูทอกครับ ก็จะประมาณนี้ เป็น ชะง่อนหิน ที่ยื่นออกมา เนี่ย แล้วก็มีบันไดไม้ นะครับที่สร้างขึ้นมา เนี่ยครับบรรยากาศโดยรวมครับของวัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬครับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬนะครับถ้ามีเพื่อนๆมีโอกาสได้มาจังหวัดบึงกาฬก็ นี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับต้องมาเที่ยวชมให้ได้ครับที่ภูทอกแห่งนี้ครับนี่ครับให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบครับข้างล่างก็จะเป็น อ่าเจดีย์เป็นปากทางขึ้นวัดภูทอกขึ้นมาที่ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ นี่บริเวณนี้ก็เป็นทางลัดขึ้นมานะครับตรงนี้ แต่เมื่อกี้ผมไม่กล้าขึ้นมามันชันมากผมต้องเดินอ้อมไปทางโน้นครับเพื่อนๆครับเดินอ้อมไป อ่าหน้าผาตรงโน้นขึ้นมาอ้อมขึ้นมานะครับ
กูทางนี้ทางนี้กู
โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าวิวลังกา นะวิวลังกา วิวลังกา น่าจะเป็นทางโน้นนะเพื่อนๆครับ นี่ครับวัดภูทอกครับเพื่อนๆครับ ก็นับว่าเป็น unseen ของจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ ไม่ผิดพลาดครับไม่ผิดหวังครับขึ้นมาแล้วก็สวยจริงๆครับ เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ pan กล้องให้เพื่อนๆดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้ช่องเรามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็เป็นทริปแรกของเราที่มาบึงกาฬด้วยนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง adiyaontour นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนๆดูครับ โอเคเราเดินอีกสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะ ปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็อย่างที่บอกครับ อากาศด้านบนอากาศเย็นสบายครับ มีลมพัดมา เรื่อยๆนะครับหายเหนื่อยเลยฮะข้างบน เมื่อกี้เราเดินขึ้นมานี่เหนื่อยมากครับเพื่อนๆครับ แต่ตอนนี้ก็ ความเหนื่อยก็ได้จางหายไปครับกับวิวที่สวยงามด้านบนของภูทอกครับเพื่อนๆครับ ขึ้นมาด้านบนบริเวณชั้นห้าก็จะประมาณนี้ครับเป็นสะพานไม้ เนี่ยครับ เป็นสะพานไม้ นะครับที่สร้าง ไว้บนเรียบหน้าผานะครับ นับว่าไฮไลท์สวยงาม unseen ครับที่นี่ครับ แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับที่บึงกาฬนะถ้ามีโอกาสได้มา วัดภูทอกครับ นี่ก็จะเป็นหินครับเพื่อนๆสวยงามหินสีชมพูเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ มีแม่น้ำด้วยครับเพื่อนๆครับสวยครับฝั่งโน้นนะ
ไปไปตรงนั้นอีกที
มีวิวแม่น้ำสวยงามครับโทษนะครับ โอเคฮะ เนี่ยเพื่อนๆครับดูวิวแม่น้ำครับแม่น้ำสวยงามแล้วก็มีป่า ค่อนข้างเขียวขจีสวยงามมาก วิวด้านบนลมดีมากครับเพื่อนๆครับเย็นสบายอากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าอาจจะมืดครึ้มแต่ว่าก็ไม่มีฝนนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบริเวณสะพานไม้ริมหน้าผาภูทอกซึ่งเป็น unseen เลยนะครับถ้าใครมาบึงกาฬก็ต้อง ไม่พลาดนะอย่าพลาดที่จะมาภูทอกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยช่องเราแนะนำมาเที่ยวภูทอกนะครับวันนี้ครับด้วย บรรยากาศที่สบายๆ relax ในวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบสามกันยาเป็นวันหยุดด้วยนะครับก็ เหมาะแก่การมาเดินเที่ยวพักผ่อนที่ภูทอกครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ครับตอนนี้ช่อง adiyaontour เราอยู่ที่ภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่บึงกาฬจังหวัด น้องใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของไทยแต่ว่าเรื่องบรรยากาศนี่ไม่น้องใหม่เลยครับสวยงามเดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับนี่ครับ สวยครับ หายเหนื่อยเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผม เราจะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศความสวยงามของ ภูทอกครับเนี่ยครับ เป็นภูเขาหินนะครับ สูง ข้างบนนี้เรายังเดินไปยังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆครับ ด้านบน ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นห้าอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะขึ้นไปข้างบนครับเพื่อนๆครับ ครับเนี่ยครับบรรยากาศ บริเวณวัดภูทอกข้างบนเนี่ยครับเพื่อนๆครับดูทาง ชันมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ ขึ้นไปชั้นที่หกนะครับเพื่อนๆชันมากๆเดี๋ยวเรา พักหายเหนื่อยแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่หก ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ห้าอยู่อ่า มาเดินตรงนี้ก่อน นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศครับบรรยากาศบนวัดภูทอกแล้วก็วิวแบบพาราโนมาสามร้อยหกสิบองศาเลยครับเพื่อนๆมองเห็นวิวรอบทิศเลยครับที่วัดภูทอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ
หวานหวานอยู่ดีบินมาจับเอ่ยหวานเบิ่ง
เป็นทางสะพานไม้มีพระด้วยฮะ
อยู่ดีบินมาจับมือเอ่ยเลย
เนี่ยฮะ
บินมาก่อนเหรอพี่พี่เอาข้ามตาย
มีถ้ำฤาษี
อยู่ดีบินมาหาเอ่ยเลย
อ่ามีถ้ำฤาษี อ่าโอเคครับ นะครับนี่คือช่อง Adiyaontour นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาทัวร์ที่วัดภูทอกนะครับเราอยู่บริเวณชั้นห้าของวัดภูทอกนะครับอ่าซึ่งเป็น unseen ของจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามครับเพื่อนๆครับ เราขึ้นมาด้านบนก็ได้ความสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็ อ่ามองเห็นแม่น้ำด้วยครับเพื่อนๆนะฝั่งนู้นครับแม่น้ำ แล้วก็มีป่าไม้ อ่าเขียวขจีฮะ เนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินอีกสัก พักหนึ่งก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับ สำหรับทริปภูทอกวันนี้ของเรานะครับ พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศความสวยงาม ของ อวัดภูทอกแห่งนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูทอกนะครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาแถวบึงกาฬก็ ชวนเพื่อนๆขึ้นมาเที่ยวที่วัดภูทอกได้นะครับผม นับว่าขึ้นมาแล้วก็ไม่ผิดหวังครับสวยงามมากๆครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดิน บริเวณรอบหน้าผาครับเพื่อนๆครับ ก็จะมี ข้างบนนี้ยัง ชั้นที่หกนี้เรายังไม่ได้ขึ้นไปนะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเดินลัดเลาะขึ้นไปครับ ขึ้นไปได้หรือเปล่า น่าจะได้นะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬครับ ตรงนี้จะเป็น ทางเดินที่แคบๆหน่อยนะเพื่อนๆครับ ทางเดินค่อนข้างแคบนิดนึง เนี่ยครับความสวยงาม มีน้ำซึมด้วยฮะน้ำซึมมา ก็จะมี มอสมีสาหร่ายครับ เขียวขจี นะมีน้ำซึม นะครับ ตรงทางขึ้น นี่ครับถึงแล้วครับ ไม่รู้ว่าเดินไปได้ไหมน่าจะได้นะครับเนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศด้านบนที่วัดภูทอกครับจังหวัดบึงกาฬครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินอีกสักพักหนึ่งนะครับ สถานที่ที่ผู้ทรงศีลห้ามส่งเสียงดัง โอเคเราไม่ส่งเสียงดัง <laughs> เนี่ยครับพาเพื่อนๆเดินฮะลัดเลาะหน้าผาครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Adiyaontour ด้วยนะครับ เนี่ยครับเราเดินมาที่ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยสักคนมีเราคนเดียว ไม่รู้ว่าเรามาถูกทางไหม นะครับ อ่ะเดินต่อครับเพื่อนๆครับ เนี่ยบรรยากาศด้านบนก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะฮะจังหวัดน้องใหม่ จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของไทยแต่ว่าความสวยงามเนี่ย ต้องบอกว่า เต็มร้อยครับที่นี่ครับ โอ้นี่ครับเป็นทาง แคบๆนะฮะ ลัดเลาะหน้าผานะบริเวณนี้ เนี่ยครับ เดินไปได้ไหมครับ เนี่ยครับน่าจะได้ครับ โอเค สวยงามครับเพื่อนๆครับด้านบนครับเนี่ยฮะดูบรรยากาศครับบรรยากาศ ที่วัดภูทอกครับจังหวัดบึงกาฬ นะครับก็จะมีองค์พระด้วยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเดินไป เรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ วัดภูทอกจังหวัดบึงกาฬนะครับผมจังหวัดที่ น้องใหม่ ของเมืองไทยจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แต่ว่าความสวยงามก็ไม่ได้น้อยหน้าจังหวัดไหน นะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาส มีเวลาว่างก็แนะนำครับจังหวัดบึงกาฬจังหวัดนี้ครับ เนี่ยครับบรรยากาศครับ เอาละครับนี่คืออาจจะเป็นช่วงท้ายๆของช่อง adiyaontour นะครับวันนี้เราพามาทัวร์ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็มาเดินที่ วัดภูทอกนะครับเดิน บริเวณ เมื่อกี้เดินผ่านสะพานไม้เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ สะพานไม้ที่สร้างเลียบหน้าผาเมื่อกี้เราเดินมานะครับ ก็จะเป็น ช่วงท้ายๆของคลิปนะครับ